อัปเดตรถเข้าใหม่ที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งนะคะ วันนี้มิกกี้มีมานำเสนอให้พี่ๆนะสำหรับคันนี้ก็คือ Toyota C-HR เป็นตัวหน้า Minor Change ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ค่ะพี่ๆจ๋ามีรายละเอียดน่าสนใจมากๆเลยนะคันนี้ ใครชอบรถที่ช่วงล่างแน่นหนึบแล้วก็อึดถึกทนนะคะ ต้องมากันกับคันนี้เลย รายละเอียดตัวรถแบบคลิปเต็มมิกกี้มีมาให้แล้ว พี่ๆไปดูได้จนจบคลิปแล้วพี่ๆจะชอบคันนี้แน่นอนค่ะ ตามไปดูกันต่อเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ มาอยู่ด้วยกันกับมิกกี้เพชรยนต์อีกแล้วนะ วันนี้มิกกี้มีรถที่น่าสนใจแล้วก็เป็นรถเข้าใหม่มานำเสนอพี่ๆอีกแล้วจ้ะ ใครที่ชอบรถที่อึดถึกทนนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ทนทานพี่ๆจ๋าราคาดี แล้วก็ช่วงล่างขับดีขับสนุกมากๆเลย วันนี้เอาตัวนี้มานำเสนอเลยค่ะสำหรับคันนี้ก็คือ Toyota C-HR ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด มิดหน้า Minor Change นะพี่ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ได้หลังคา black top หูกระจกมองข้างหลังสีหลังคาเลยคุณพี่จ๋า ตัวนี้เนี่ยราคาหายจากป้ายแดงไปถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย วันนี้นะคะเหลืออยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์ไม่ข้ามแสนนะคะ ตัวนี้น่าสนใจมากๆ เพิ่งเข้ามาใหม่สภาพรถคือพร้อมล้างแล้วก็ตั้งขายเลยนะคุณพี่ รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะคะ ว่าจะมีตรงไหนน่าสนใจ หรือมีจุดไหนที่ต้องเป็นกังวลหรือเปล่านะ เดี๋ยวพี่ๆอยู่กับมิกกี้ไปจนจบคลิปเลยนะคะ คันนี้คุณพี่จ๋าผ่อนเดือนละ เก้าพันห้าร้อย เท่านั้น รายละเอียดตัวรถเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ตัวรถของเขาเนี่ยจะได้ดีไซน์ที่โมเดิร์นทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย ตัวนี้ได้ไฟเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ไปนะคะ คุณพี่จ๋า โปรเจคเตอร์เลน ปรับ auto high beam สูงต่ำอัตโนมัติแล้วเรียบร้อย มีไฟ daytime เป็นไฟ แอล อี ดี built-in ไฟเลี้ยวมาให้แล้วครบในโคมเดียวนะจ๊ะ ตัวไฟเนี่ยดีไซน์โฉบเฉี่ยวและสภาพก็คือไม่มีรอยแตกรอยเลือดซึมนะคะ แล้วก็รอยหลุดลอกเลย ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย กระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นหน้าที่มันโมเดิร์นมาก เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้สองจุดนะ รายละเอียดตัวล้อแม็ก เราไปดูกันต่อเลยค่ะพี่จ๋า ล้อแม็กของเขาได้ลายใหม่มาต่างจากตัวเดิมปี สิบแปด สิบเก้า นะคะพี่จ๋า ตัวนี้เป็น minor change เนาะ ได้แม็กล้ออลอย ห้า รูขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วไป รัดมาด้วยยางปีใหม่นะคะ ทั้ง สี่ เส้นเลยคุณพี่ สภาพยางก็เดี๋ยวมิกกี้เช็คให้อีกที ถ้ามันแตกมันรั่วมันซึมเปลี่ยนให้ใหม่ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ กระจกมองข้างของเขาได้เป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินของตัวรถ พร้อมกับ built-in ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ไปให้แล้วในโคมคุณพี่สภาพสวยเลย บอดี้เส้นสันของตัวรถทางด้านฝั่งซ้ายนะคะ ไม่มีจุดไหนที่ต้องเป็นกังวลเลย รอยสีหลุดสีลอก รอยไปเฉี่ยวไปชนมาไม่มีนะคะ ลักยิ้มแก้มข้างก็ไม่มีเช่นเดียวกัน เส้นสันตัวรถก็คือคมชัดเป๊ะทุกอนูเลยคุณพี่จ๋า สภาพตัวรถไปดูด้านหลังกันต่อค่ะ ด้านหลังของเขาเนี่ย ไปที่ไหนก็ต้องสะดุดตาสำหรับตัว C-HR นะคุณพี่ ไฟได้เป็นแบบตัว C เลย แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ ยังไม่พอมีกล้องให้ด้วยนะคะคุณพี่จ๋ากล้องตัวนี้เนี่ย ได้ไปแบบทัศนวิสัยดีมาก พร้อมมีเส้น lane guide ให้เรียบร้อยแล้ว มีทั้งเซ็นเซอร์มีทั้งกล้องนะคุณพี่จ๋าสปอยเลอร์ด้านบนติดไปให้ด้วยแล้ว พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ครีบฉลามนะคะ shark fin เสาวิทยุแบบ shark fin นะมีให้ ตัวนี้มีไฟเอ่อมีตัวไล่ฝ้าให้แล้วเรียบร้อยการปัดน้ำฝนมีให้ครบแล้วตัวนี้นะคะคุณพี่จ๋าเป็น SUV แบบ crossover ด้านหลังเขาจะเปิดได้กว้างแบบนี้เลย ใครมีสัมภาระเยอะนะคะ ต้องการขนสัมภาระคุณพี่นะคันนี้ตอบโจทย์ เพราะว่าถ้าแค่นี้ยังไม่พอนะคุณพี่ เบาะหลังเขาปรับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ด้วย โครงสร้างถ้าใครกังวลนะคะ ขยับเข้ามาดูกันใกล้ ๆ เลย ตัวโครงสร้างเนี่ยมิกกี้รับประกันว่าคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน พวกเม็ดอาร์คหรือว่าหัวน็อตนะคะ ตั้งแต่ตอนเข้ามาใหม่ คิว ซี ด้วยตัวเองให้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีรอยขันรอยไขกับหัวน็อตแม้แต่ตัวเดียวเลยคุณพี่ ตัวไฟเนี่ยก็ไฟเดิม ติดตั้งตั้งแต่ป้ายแดงนะ ไม่มีการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ พวกเม็ดอาร์คมีให้ครบรอบคัน ประตูหน้าหลังฝากระโปรงนะคะ ซ้ายขวามีหมดนี่เลยโครงสร้างรับประกันนะคะ คุณพี่ไม่มีเฉี่ยวชนพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอน แล้วใครห่วงนะเรื่องรถจมน้ำนะคะ หรือว่ารถแช่น้ำมา ช่วงนี้คุณพี่จ๋าไม่ต้องกังวลเลย รถทุกคันเราคัดสรรมาอย่างดีตั้งแต่ต้นน้ำนะคะ คัดแต่รถเกรด A มาคุณพี่จ๋าเส้นสารตัวรถฝั่งขวากันบ้างดีกว่า เห็นความเว้าความโค้งความ curve ของเขานะคะ คุณพี่ไม่มีลักยิ้มแก้มข้าง หรือรอยสีหลุดสีลอกเช่นเดียวกันคุณพี่ สภาพสวยเลย C-HR ตัวนี้เป็นตัว SUV crossover ที่ด้านหลังตรงนี้จะเหมือนคู่แข่งเขาเนาะเป็นรถ segment เดียวกับ เอช อาร์ วี นะคะ ตัวถังขนาดใกล้เคียงกัน ด้านในของเขาเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ไปเปิดอีกฝั่งนึงให้ดู ด้านในของเขาตอนหลังเนี่ยเขาจะเสียเปรียบไปนิดนึงเนาะในเรื่องทัศนวิสัยแต่ว่าสภาพด้านในคุณพี่ โดยรวมเบาะด้านหลังเหมือนไม่ได้ใช้งานมาเลยนะ สภาพนี่คือไม่มีรอยเหี่ยวย่นเลยคุณพี่ เหมาะสำหรับเวลามีผู้โดยสารบ้างประปรายนะคะคันนี้ใครที่ต้องการรถที่ช่วงล่างดี ขับในเมืองก็ได้ขับต่างจังหวัดก็ดีนะคะ เอาไว้ใช้ไปทำงานหรือออกต่างจังหวัดขับชิลๆไปสนุกรับลมนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เหมาะสำหรับแบบ ขับคนเดียวหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ หรือว่ามีแฟนมาด้วยบ้างประปราย แล้วก็มีเพื่อนไป hangover บ้างเป็นครั้งเป็นคราวเนาะ ด้านหน้าของเขาคุณพี่จ๋า สวยมากเมื่อกี้ดูเบาะด้านหลังแล้วนะ ยังแบบว่าไม่นี่เลย ไม่เหมือนผ่านการใช้งานมาเยอะนะ ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูเลยเนาะไป มาเลยค่ะคุณพี่จ๋า ตัวนี้เบาะของเขาเนี่ย นั่งสบายนะคุณพี่จ๋าจะไม่ได้เบาะไฟฟ้าไป แต่ว่ามีถุงลมด้านหลังให้แล้วเรียบร้อย ปุ่ม push start ของเขาอยู่ทางด้านขวาของตัวพวงมาลัย แล้วรายละเอียดตัวรถ นี่เลย เนี่ย แค่ไฟนะคะ ด้านหน้าที่เป็น auto high beam นะคุณพี่ ปรับได้อัตโนมัติ แต่ว่าเราก็ปรับแบบ manual ได้เช่นเดียวกัน เผื่อขับต่างจังหวัดเนาะ ก็ปรับการขับขี่ได้ตามการใช้งานนะคะ แล้วตัวนี้ขออนุญาตเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ มาเริ่มกันที่ตัวพวงมาลัยแล้วกันคุณพี่จ๋า พวงมาลัยของเขาเนี่ยจัดได้เป็นแบบ multifunction แล้วหุ้มวัสดุหนังมาแบบพรีเมียมเลย เขาออกแบบแล้วก็ดีไซน์ไปตามความโค้งความสปอร์ตของตัวพวงมาลัยเนาะ ได้ cruise control มาด้วยนะคะคุณพี่ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงวางโทรได้จากทางด้านซ้ายมือเลย แล้วด้านขวาเนี่ยก็เอาไว้ control หน้าจอตรงนี้นะคะคุณพี่จ๋า นี่เลยปุ่ม multifunction เขาครบครัน ไม่พอคุณพี่ไฮไลท์ของเขานะ อยู่ที่เลขไมล์จ้ะ เลขไมล์คันนี้คุณพี่เข้าใหม่เลขไมล์แท้เดิมโรงงาน ตั้งแต่ออกป้ายแดง เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นคุณพี่ ไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์มีให้เช็คนะคะ book service มีครบคุณพี่จ๋า สมุดคู่มือก็มีเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ดูรายละเอียดไปก่อนเนาะอ่ะมาดูกันต่อมาดูกันต่อ นี่เลย คอนโซลตรงกลางนะคะ ตัวนี้ถ้าดูภาพรวมเนี่ยเขาจะออกแบบมาแบบสปอร์ตมากๆเลยนะคุณพี่ ไม่ได้แคบอย่างที่คิดนั่งสองคนกำลังพอดีพอเหมาะเลย เดือนละ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ คุณพี่จ๋า เก้าพันห้าร้อย เอส ยู วี Crossover ที่ได้ทั้ง modern ความปลอดภัย แล้วก็การขับขี่ที่สนุกนะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ย รายละเอียดตัวรถ อันนี้คือดูโดยรวมนะ แล้วก็นี่เลยคุณพี่ช่องเก็บแก้วมี เบรกมือไฟฟ้ามีให้ auto brake hold ออกแบบให้เรียบร้อยแล้ว เกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที นะคะคุณพี่จ๋า แอร์ปรับออโต้พร้อมกรองแอร์แบบ Nano E ตัวหน้าจอ touch screen touch ได้ลื่นไหลมากๆคุณพี่นี่เลย เหมือน touch แบบหน้าจอ Android เลยนะคะคุณพี่ แล้วก็การใช้งานของเขาเชื่อมต่อทุกอย่างได้นะคุณพี่จ๋า โทรศัพท์ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Apple CarPlay Android Auto มีระบบ T-Connect ให้แล้วเรียบร้อยคุณพี่ ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ แล้วก็ห้องโดยสารเขาเก็บเสียงได้ดีมากๆเลยคุณพี่ เนี่ยกระจกด้านหน้าเป็นแบบ glass panoramic นะคะ Airbag ได้รอบคันไป เจ็ด ใบเลย แล้วก็ไปดูหน้าห้องเครื่องของเขากันต่อคุณพี่ ดูหน้าห้องเครื่องกันต่อ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนาะว่าหน้าห้องเครื่องของเขามีอะไร จุดไหนที่ต้องกังวลหรือเปล่านะ มาดูกันเลย มาดูกันเลย มา ตัวนี้นะคะคุณพี่จ๋า เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยได้เป็น หนึ่งจุดแปด ไปนะคุณพี่ แล้วก็ได้เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ ไป อันนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว เครื่องยนต์ขึ้นชื่อเลยของทาง Toyota นะคะ ขึ้นชื่อว่าแบบว่าอึดถึกและทน ไปได้ทุกสถานการณ์ ขับดีวิ่งได้ล้านโลเลยคุณพี่ เครื่องยนต์ทนทานแบบนี้แล้วก็ขับสนุก พวกตัว รอยต่อของห้องเครื่องนะคะ แต่ละจุดนะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลย อันนี้คือเราทำความสะอาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะ แค่หนึ่งชั้นนะคะคุณพี่ เดี๋ยว คิว ซี มี inspection มาตรวจให้อีก เรื่องโครงสร้างถ้าใครกังวล ดูจากคลิปได้เลยคุณพี่จ๋า มันเห็นได้ด้วยตาตัวเองอยู่แล้วนะว่า แต่ละจุดมีตรงไหนต้องน่ากังวลนะ อย่างหัวน็อตนะคะ หรือว่าเม็ด spot spot เม็ดอาร์คอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีตรงไหนที่ต้องเป็นกังวลเลย สติกเกอร์มอกเม็ดอาร์คนะคะ ตรงฝากระโปรงอยู่ครบ ไม่เคยโดนชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนคุณพี่ ตัวนี้ประวัติศูนย์มิกกี้มีให้เช็คนะคะ book service มีเรียบร้อยแล้วคุณพี่จ๋าสภาพรถถ้าใครกังวลมิกกี้ดึงประวัติศูนย์ให้ดูได้ สภาพสวยมากๆเลยนะ ต้องบอกว่ามากเลย คันนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือน รายได้เท่าไหร่ออกคันนี้ได้บ้าง รายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถึง สองหมื่น นะคะ ออกคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำคุณพี่จ๋า อนุมัติได้ภายในวันสำหรับพี่ๆ พนักงานเงินเดือนรัฐวิสาหกิจ หรือว่าบริษัทจำกัดมหาชนนะคะ อยากรู้ผลรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลย เพราะคันนี้ maintenance แล้วก็ service มาให้ครบเรียบร้อยแล้วจากคุณพี่จ๋า ใครสนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างที่พี่ๆเห็นตั้งแต่ต้นคลิปได้เลยนะคะ เบอร์ของมิกกี้เอง โทรติดต่อได้ตลอดเลยนะคะ มิกกี้ตอบและดูแลทุกเคสด้วยตัวเองอยู่แล้วเนาะ ถ้าพี่ๆสนใจอยากจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะคะ เข้ามาได้เลยที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อมิกกี้เพชรยนต์ได้โดยตรงเลยคุณพี่ไม่ผิดหวังแน่นอน อยากได้รถมือสองคุณภาพนะคะ แล้วก็ราคาดีคุณภาพเยี่ยมแบบนี้ไป ต้องนึกถึงมิกกี้เพชรยนต์นะคะ ยังไงก็ฝากคลิปหน้าด้วย ว่าจะอัปเดตรถเข้าใหม่คันไหน หรือจับคันไหนที่น่าสนใจมาฝากนะ ยังไงวันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ